ถ้าสามารถกลับไปบอกตัวเองตอนอายุ สิบแปด ขวบได้ จะพูดกับตัวเองว่าใช้หลักการเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตนะน้อง แล้วค่อยมาขอบคุณพี่ทีหลัง ข้อที่หนึ่งครับ หยุดซื้อของบ้าบอคอแตก ให้จ่ายเงินซื้อของที่ออกดอกออกผลเป็นเงินได้ แล้วค่อยเอาดอกผลไปซื้อของที่คุณต้องการ Number two ชีวิตไม่แฟร์ หยุดพยายามที่จะทำให้ชีวิตแฟร์ แต่ทำให้ชีวิตที่ไม่แฟร์นี้เกิดประโยชน์กับตัวเองที่สุด Number three ไปยิม แล้วอย่าหยุดไปเป็นอันขาด ทำให้การไปยิมเพื่อออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติเหมือนกับการแปรงฟันปฏิบัติดังนี้เพื่อประโยชน์ทางด้านความคิดด้วย ไม่ใช่แค่ด้านร่างกายเพียงอย่างเดียว Number four การเอาเวลาไปแลกกับรายได้เป็นรายชั่วโมงที่ถูกจำกัด เป็นการใช้เวลาที่ยอดแย่ จงเริ่มมองหาวิธีการที่จะสร้างเงินได้ในขณะนอนหลับ Number five การดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีประโยชน์อันใด ยิ่งคุณรู้เรื่องนี้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี Number six ใช้เวลาเชียร์ตัวเองให้มากกว่าเชียร์ทีมกีฬาทีมโปรดครับ คนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม และพวกเขาก็สงสัยว่าทำไมทำไมตัวเองไม่ค่อยมีความสุขนะครับ และนั่นก็คือหลักการ หก ข้อนะครับที่ผมอยากจะย้อนเวลานะครับกลับไปบอกตัวเองตอนอายุ สิบแปด ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองครับสร้าง inspiration motivation สร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงขับเคลื่อนให้ตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจฟชัยพัฒน์ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ